อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอรถสวยๆหนึ่งคัน อ่าที่ปั๊มน้ำมันครับ อ่าดูรอบๆก่อน อันนี้สวยมากเลยครับเป็น Hino เอส เจ็ดร้อย นะครับ
แล้ว โอ้โหมันแล้วนี่
โอ้สวยมาก
ไปขึ้นไปขึ้นปักต่อเช้าไปขึ้นปักต่อเช้าเลย
ปึ๊บ
ปั๊มมักยาง
อ่าโอ้โหสวยสวยมากครับอ่าเราดูด้านหน้าก่อน ดูด้านหน้าบ้าง โอ้ สวยครับสวย
ไม่เอาละ โอ้จะพูดเลยอ่ะ
โอ้ สุดๆเลยครับคันนี้
โอ้
อ่า
ยี่สิบโลเลยลูก
โอ้สวยสวยมากครับคันนี้มากับสีแดงเลยสีแดงกับ โครเมียมสวยงามมากครับ อ่านี่ นี่ชุดล้อหลังเขานะครับ อ่า ลองดู อ่าดูรวมๆกันครับ อ่าเห็นไหมครับสวยสวยจริงๆอันนี้ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บอ่าเราเดินมาดูรอบๆคันเลยครับ รอบคัน อ่า มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่า โอ้แต่ว่ารวมๆแล้วดู ดูสวยมาก
ตลาดสีเมือง
อ๋อพรุ่งนี้ไปตลาดสีเมือง
ใช่
อ๋อ โอเคสวยมากรถจากไหนครับเนี่ยรถนครเลย
ไม่รถซื้อที่นี่ซื้อที่สุพรรณนี่ซื้อที่
อ๋อแต่ว่าวิ่งไปวิ่งไปไหนพี่เนี่ยสุพรรณเลยเออวิ่งไปนคร
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ไปรับที่ตลาดสีเมือง
วิ่งวิ่งจากใต้ขึ้นมานี้แล้วก็ทุกผักกลับไปบ้านที่นคร
อ๋อ สวยครับสวยอ่า สวยงามมาก โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมครับ
ครับครับครับรถสวยมากเลยเยี่ยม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 
ครับครับ
รถออกตัวแล้วครับ พี่เขาจะเดินทางไปตลาดสี่มุมเมือง ไปตลาดสีเมืองครับตลาดสีเมืองราชบุรี